สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องดูไพ่ของ Soul Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินโชคลาภแล้วก็ความเป็นอยู่ทั่วๆไปนะคะ ของชาวราศีมีนประจำไตรมาส 2 นะคะ ก็คือระหว่างเดือนเมษายนจนถึงมิถุนายน 2561 นะคะ ก็ถ้าท่านสนใจเรื่องดวงความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะนะคะ ช่องเราทำเรื่องคลิปความรักเป็นแบบรายเดือนนะคะ เมษายนออกมาแล้วไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวพฤษภาคมกำลังจะตามมาเร็วๆนี้นะคะ แต่คลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินของเราทำเป็นราย 3 เดือนค่ะ ก็หากใครเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกนะคะคลิปนี้แม่หมอมีปรับมุมกล้องนิดนึงนะคะ หวังว่าจะชอบนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นหน้าไพ่ได้ชัดๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าแม่หมออัพแล้วคุณเข้ามากดเลยเนี่ยอาจจะเห็นมุมกล้องยังไม่เต็มอยู่นะ รอแป๊บหนึ่งนะ ระบบ YouTube เขาจะกลับหัวกับหางให้นะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกนะคะ ก็สำหรับชาวราศีมีนนะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์จนถึง 21 มีนาคมนะคะ ท่านยังสามารถดูแบบลัคนาได้ด้วย เราใช้การแบ่งวันที่นะคะ หลักการแบ่งพวกราศีนะคะ ตามแล้วก็ดาวจันทร์ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ของตะวันตกเขาก็ไม่เหมือนดวงไทยเนาะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การงานการเงินโชคลาภของชาวราศีมีนเป็นอย่างไรนะคะ พูดถึงโชคลาภนะคะไพ่ในตำแหน่งเจ้าชะตานะคะมาแล้วนะคะ Ace of Pentacles นะคะเป็นไพ่1เหรียญนะคะ1เหรียญเนาะเหรียญอันเบ้อเร่อเลยนะคะ ยื่นมาให้คุณจากท้องฟ้านะคะ คือจะบอกว่าจริงๆ 3 เดือนนี้นะคะ ชาวราศีมีนมีลุ้นนะคะ ในเรื่องโชคลาภแบบลาภลอยอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะได้รับของขวัญก็ได้นะคะ ได้รับของขวัญได้รับเงินก้อนนะคะ เป็น ที่มันเป็นลักษณะเหมือนก็มาอย่างไม่ได้คาดคิดนะคะ คุณอาจจะมีโชคในเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะเนาะแต่เวลาแม่หมอพูดแบบนี้นะคะ เราก็จะนึกถึงพวกอะไรอะ เล่น ซื้อลอตเตอรี่เลขเด็ดอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปทางนั้นก็ พอสมควรนะ อย่าไปเยอะนะคะ คือไพ่อะไพ่มีบอกว่าคุณมี พลังงานที่ดีมีดวงทางนี้อยู่บ้างนะคะ อาจจะได้จริงๆแล้วเป็นเรื่องของการได้รับของขวัญการได้รับเงินตกเบิกหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นลักษณะเงินก้อน แต่ถ้าโชคลาภแบบนั้นแม่หมอคิดว่าคุณเล่นตามพอสมควรละกันอย่าไปเยอะ เพราะว่าที่จะบอกต่อไปก็คือว่าไพ่รอบๆของชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องต่างๆนะมันยังไม่ได้แบบว่ามันมีจุดต้องระวังอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปเล่นหวยเล่นหุ้นหรืออะไรก็ อย่าเยอะ พูดอย่างนี้ละกันนะคะเนาะแต่ว่าก็เห็นแหละว่ามันมีโอกาสนะคะที่ดีเข้ามาในเรื่องการเงินนะคุณจะได้ก้อนเงินก้อนหรืออะไรบางอย่างเข้ามาของขวัญก็ได้นะคะเป็นมรดกก็ได้นะคะ ขอพูดถึงเรื่องการงานนิดนึงนะคะคุณมีไพ่ไม้เท้าเยอะนะคะกลุ่ม Wands Nine of Wands Six of Wands Page of Wands King of Wands แล้วก็ Ace of Wands 5 ใบมันแปลว่าอะไรคะไม้นะ Wands ก็คือไม้นะคะก็คือจะเป็นไตรมาสที่2นะคะ3เดือนแห่งการที่เราคิดว่าคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานเยอะแน่นอนนะคะเป็นพลังของธาตุไฟมีนเป็นคนธาตุน้ำนะปกติมีนธาตุน้ำคุณจะเน้นเรื่อง อะไรอะ ความรู้สึกนะคะ emotion feeling จินตนาการความ ในเรื่องของอาร์ตศิลปะนะคะแต่3เดือนนี้ไฟเยอะนะคะไฟเป็นธาตุเป็น element ที่เข้ามาในตัวคุณเยอะนะคะเนาะก็จะรู้สึกว่าต้องมีพลังเยอะหน่อยนะคะหากใครหลายคนนะคะกำลังรอ การเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือการได้รับการชื่นชมนะคะผลงานของคุณนะคะการชื่นชมหรือได้รางวัลนะคะแม่หมอคิดว่าคุณจะได้นะคะถามว่าถึงกับเลื่อนตำแหน่งเลยไหมมันก็สามารถเป็นได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้รับการrecognize นะคะหรือว่าการชื่นชมนะคะการได้รับคำชมเชยจากในที่ทำงานหรือรายงานที่เราทำอ่ะมันยากมันเหนื่อยมันประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยเป็น6ไม้เท้านะคะเป็นทหารขึ้นมาแล้วแห่รอบเมืองอย่างเงี้ยนะคะแปลว่าคนจะเห็นผลงานของคุณนะคะแต่แม่หมอจะบอกว่าคุณได้ทั้งเหมือนประมาณว่าได้ทั้งเงินทั้งกล่องอย่างเงี้ยนะคะเนาะ แต่จะบอกว่าอยากให้คุณก็ระมัดระวังตัวในเรื่องของการแสดงออกแล้วก็การ แสดงออกในที่สาธารณะนะคะเนาะเพราะไพ่ใบนี้บางที แบบ เราดีใจอะเนาะเราก็อยากจะอวดผลงานเรานะคะแต่ว่าจะบอกว่าอาจจะมีคนบางคนเขาอาจจะ หมั่นไส้อะหมั่นไส้หรือว่า อิจฉาแบบนี้นะคะแม่หมออยากให้คุณทำตัว humble นะคะก็คือ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะแล้วก็ทำเฉยๆอ่ะก็ยินดีด้วยไม่ถึงกับต้องแบบว่าหงอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าให้ humble นะคะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ได้ไพ่ The Hermit แบบนี้นะคะก็เราก็ทำของเราไปนะคะสิ่งที่คุณทำมาดีแล้วคุณก็ย่อมได้รับความ ชื่นชมหรือได้รับรางวัลมันก็ถูกแล้วนะคะแต่บางทีอ่ะไพ่6ไม้เท้าเนี่ยถ้าเราเยอะเกินไปอ่ะอวดเยอะเกินไปพูดง่ายๆนะคะ อาจจะมีคนดูอยู่แล้วเขาก็แบบหมั่นไส้อ่ะก็แค่นั้นเนาะบางทีคนหมั่นไส้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะแต่ว่าเราก็สามารถ เรามาระวังเรื่องการแสดงออกของเราละกันนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีด้วยนะ เนี่ยมีPage of Wands นะคะเป็นอัศวินขอโทษค่ะ เป็นมหาดเล็ก เป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ เป็นเรื่องของการสื่อสาร การนำข่าวดีเข้ามาให้นะคะ นะคะ ดูแล้วเรื่องการงานนะคะ อยู่ในสภาวะแบบนี้คิดว่ามันมีไปในทิศทางไปในแนวโน้มที่ดีนะคะ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ แต่จะบอกว่าภาระหน้าที่ของคุณอ่ะ ก็เหนื่อยนะ จริงๆมันก็ยังไม่จบนะ มันยังไม่จบอะแล้วก็ของใหม่ก็เข้ามาทันที อย่างนี้นะคะNine of Wands นะคะ เดี๋ยวนะ คือก็ต้องจับไมค์ด้วยก็จะวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ Nine of Wands นะคะเป็น 9 ไม้เท้ากับ 1 ไม้เท้านะคะ เห็นไหมงานเก่ายังไม่ทันเสร็จดีนะคะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหน้าของคนในไพ่เหนื่อยมากนะคะ แล้วก็งานใหม่ของคุณนะในAce of Wands นะคะไพ่สรุปนะ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์อ่ะ ก็เหมือนกับว่าพอคุณได้ทำงานในอดีตที่ผ่านมาทำออกมาได้ดีแล้วไงเขาก็เลยมอบงานใหม่ให้กับคุณในทันที เพราะเขามองว่าคุณเป็นกูรู คุณเป็นผู้มีความสามารถนะ คุณเป็น The Hermit The Hermit เป็นไพ่ของผู้รู้ ผู้มีความสามารถ ผู้ที่แบบ จริงๆแล้วคุณทำงานคนเดียวอะนะ คือเหมือนเป็นคนเก่งอย่างเงี้ยนะคะ งานลักษณะงานของคุณที่ทำเนี่ยน่าจะเป็นแบบไม่ได้มีทีมใหญ่อะไรมากมายนะ เหมือนทำเองคนเดียวนะ บางทีก็จะมีความแบบเหนื่อยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่เขาอาจจะมอบหมายงานอะไรให้มาเพิ่มนะคะ แต่จะบอกว่าผู้ใหญ่อะก็ช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีนะคะ มี King of Wands มานะคะ เป็นพระราชาถือไม้เท้านะคะเป็นสัญลักษณ์ของคนธาตุไฟก็ได้ คนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นธาตุไฟเนี่ยเป็นใครได้บ้างนะคะ เช่นราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูอย่างเงี้ยนะคะเนาะ เราว่าเขาเข้ามาดีอะเข้ามาแบบ The Lovers นะคะ ก็คือหมายถึงหุ้นส่วน partner ที่เข้ามาช่วยเหลือ support กันได้อย่างดีนะคะ ทีนี้นะคะมีไพ่แห่งการมีความลังเลอะมีไพ่ลังเลมีความไม่แน่ใจอยู่นะ Page of Swords นะคะเด็กถือดาบ Page of Swords เด็กถือดาบทำไมมีความลังเลนะคะ แล้วก็มี Hangman คือการ delay อีกการหยุดนิ่งการยังไม่สามารถที่จะคิดตัดสินใจได้แม่หมอคิดว่านอกจากนั้นนะเรื่องงานอะไรที่เราบอกไปนะคะ คืองานดีงานโอเคนะ แต่ทำคนเดียวมันเหนื่อยนะคะเราคิดว่าคุณจะได้รับ choice อะคือหมายความว่ามี option เข้ามา มีตัวเลือกเข้ามา มีไพ่แห่งการตัดสินใจเข้ามา นะคะ มีไพ่แห่งการตัดสินใจ มีโอกาสที่หยิบยื่นเข้ามาให้กับคุณอย่างเงี้ยนะคะ นอกเหนือจากโชคลาภแล้วนะคะ นี่หมายถึงโอกาสก็ได้นะคะ โอกาสทางการงานทางการเงินนะคะ ไพ่เหรียญเป็นไพ่แห่งการงาน เกี่ยวกับข้องกับการทำงานการหาเงินอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาหาคุณเป็นข้อเสนอให้กับคุณนะคะ ไพ่ Lovers นะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานมันแปลว่าตัวเลือกที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ แต่ทีนี้มันมีไพ่ลังเล เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ clarify เพิ่มเติมนะคะ ไพ่ขยายความเพิ่มเติมให้กับชาวราศีมีนนะคะ ทำไมคุณมีไพ่Page of Wands Page of Swords แล้วก็ Hangman คะ ทำไมมีความลังเลหรือว่า มีความไม่แน่ใจ สับไพ่ก่อนนะ ขอ ทราบหน่อยค่ะว่า Page of Swords คืออะไรนะคะ ไพ่เด็กถือดาบคืออะไร และไพ่ The Hangman คืออะไร แม่หมอจะหยิบ2ใบนะคะ ใช้เวลาสับไพ่นิดนึงนะ <laughs> Page of Swords ได้ใบเดิม Oh my god โอเค I got it <laughs> Page of Swords นะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ คืออย่างที่บอกเราคิดว่าการงานในอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่คุณได้รับรางวัลหรือได้รับการเชิดชูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะมันนำโอกาสอะไรต่างๆมาให้คุณอะนะคะ คือได้หยิบได้ไพ่ใบเดิมเลยเนาะเพจเนี่ยค่ะ6ไม้เท้านะคะเนาะ แม่หมอคิดว่ามันเอาโอกาสมาให้คุณนะคะ โอกาสนั้นนะคะมันอาจจะเป็นงานใหม่ งานใหม่ที่ เนี่ย นะคะ งานใหม่ที่เราอาจจะ มีความไม่แน่ใจ มีความเราอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญตรงนั้น หรือเราลังเลอ่ะ เราอาจจะยังต้องไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ คุณได้แฮงแมนเข้ามานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าคุณจะมีโอกาสที่จะ มีใครมาเสนองานให้คุณน่ะ นะคะ จะบอกว่าหลายๆคนน่ะถึงขั้นเปลี่ยนงานเลยก็ได้นะคะ เนี่ย นะคะ มีไพ่ Temperance มีไพ่ The Lovers นะคะ มันหมายถึงการโยกย้ายนะคะ คือคลิปนี้แม่หมอจะเน้นพูดเรื่องการงานแล้วก็ความเป็นอยู่ของคุณนะคะเนาะ เพราะคลิปความรักเราทำให้ละเอียดอยู่แล้วนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็จะขอเน้นเรื่องนี้แล้วกันเนาะ เป็นเรื่องสำคัญเนาะ เราอยู่กับมันทุกวันอะการงานเนี้ยนะคะ คือบางคนอาจจะถึงขั้นโยกย้ายอะค่ะ ย้ายเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ทำงาน มันมีโอกาสมีตัวเลือกเข้ามานะคะ ทำให้คุณต้องหยุดคิดหยุดตัดสินใจบางอย่างนะคะ Hangman อย่างเงี้ย delay มันคือการหยุดนิ่งหยุดคิดนะคะ เพื่อที่จะหา solution หรือว่ากำลังมองอยู่ว่าเราจะเลือกแบบไหนดีนะคะเนาะ อย่างที่บอกตัวคุณอะมี อุ้ย ว้าย ขอโทษนะคะ กล้อง ขอโทษนะคะมันกระชากกล้องไปหน่อยนะคะคือเหมือนตัวคุณมีความรู้ความสามารถนะคะ คิดว่ามีคนจะมาชวนคุณไปทำงานนะคะจะมามอบโอกาสนี้ให้กับคุณนะคะหนึ่งไม้เท้านะแม่หมอเปิดสรุปให้นะคะว่าคุณควรจะเลือก การตัดสินใจนะโอกาสทางเลือกที่เข้ามานะคะ ควรจะเลือกอะไรดีควรเลือกมีการตัดสินใจไปในทิศทางแบบไหนนะคะ ขออภัยนะคะเมื่อสักครู่กล้องมันกระตุกนะคิดว่าซ่อมไม่ได้นะ ดูไปอาจจะมีกระตุกนิดนึงไม่ขออภัยนะคะ การตัดสินใจนี้นะคะไพ่ The Lover ไพ่ Hangman Page of Swords แล้วก็ Ace of Wands นะคะชาวราศีมีนควรจะมีการตัดสินใจไปในทิศทางไหนดี ฮัลโหล ขออภัยนะคะชาวราศีมีนคือแม่หมอคิดว่าเมื่อกี้กล้องมันดับไปนะคะโอเค จะบอกว่าที่บอกว่าคุณจะมีตัวเลือกทางการงานเนี้ยค่ะคุณจะได้ไปนะคะคุณมีไพ่ The Hermit อย่างเงี้ยนะคะ น่าจะมีคนมาชวนคุณไปทำงาน นะคะเนาะ เนี่ยมันมีไพ่ของการไปเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะเนาะเราก็จะบอกที่พูดค้างไว้คือ The Lover เป็นไพ่ชุดใหญ่เป็นไพ่แห่งการตัดสินใจที่จะส่งผลส่งการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะคะเนาะเหมือนว่าคุณมีโอกาสที่ดีเข้ามาค่ะมีโอกาสที่ดีเข้ามาได้ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ มีโอกาสทำงานทำเงินได้มากขึ้นนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะหยิบไพ่ อันนี้นะคะไพ่เซนทาโร่นะคะสรุปให้ขอไพ่สรุปให้กับชาวราศีมีนนะคะประจำไตรมาส 2 เรื่องการงานการเงินสภาพความเป็นอยู่ทั่วๆไปนะคะ เรื่องการเดินทางนะดูจากไพ่แล้วแม่หมอยังไม่เห็นการเดินทางอะไร แบบเดินทางนะเรื่องการงานก็ได้หรือเรื่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เห็นนะคะถ้าเดินทางของคุณน่าจะได้ย้ายอะคือเปลี่ยนที่ไปเลยอะ โอเค ขอหนึ่งใบ creativity นะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะเนาะอย่างที่บอกว่าเดือนนี้คุณมีไพ่ไม้เยอะนะคะไม้เป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ธาตุไฟเป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะเนาะก็จะบอกว่าเป็นเดือนแห่งการขับเคลื่อนละกันนะคะสิ่งที่เราทำไปนะมันจะเข้าตาผู้ใหญ่คุณจะเห็นผลงานคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์คือไอเดียไหลลื่นอะนะคะจะนำมาแล้วไอเดียเหล่านั้นไอเดียดีๆเหล่านั้นจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีของคุณนะคะให้คุณเจริญก้าวหน้าในเรื่องการงานการเงินได้ต่อไปนะคะเนาะลองดูนะคะขอให้มีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วก็ตัดสินใจเลือกได้อย่างถูกต้องนะคะเราคิดว่าไพ่โอเคเลยไพ่ดีเลยนะคะเดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่ ชุดความรักให้เร็วๆนิดนึง1ใบ ให้กับชาวราศีมีนนะคะ พลังงานภาพรวม energy ของชาวราศีมีน เรื่องความรักความสัมพันธ์ เกี่ยวกับคู่เกี่ยวกับแฟนคนที่คนเราชอบนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดกันในคลิปรายเดือนนะคะ <laughs> โอ้ separation บางคนนะคะ lucky in game but not lucky in love somehow แม่หมอไม่ได้พูดในเรื่องความรักในเชิงคู่มากสำหรับไพ่พื้นดวงคุณนะคะ ถ้าเราหยิบไพ่พื้นดวงมาดูนะคะไพ่ The Lover คุณติดกับ The Hermit นะคะ ได้ไพ่นี้นะ Separation คือการแยกกันอะแยกกัน แยกกันอยู่ก็ได้เลิกกัน หรือว่าห่างกันก็ได้นะ Time apart from your partner is on the horizon นะคะ ช่วงที่ต้องห่างกันแยกกันนะคะ มันเป็นพลังงานที่ในไตรมาส 2 ของคุณเนี่ยนะคะเนาะคู่รักของคุณนะคะ อาจจะห่างๆกันนะ มีไพ่ The Hermit หรือบางทีต่างคนต่างอยู่อะความสัมพันธ์มันดูเหินห่างยังไงไม่รู้นะคะเนาะก็เดี๋ยวแม่หมอไปดูให้ในคลิปรายเดือนเดือนพฤษภาคมแล้วกันนะคะชาวราศีมีนอย่าเพิ่งจิตตกไปนะคะ อันนี้เราเน้นเรื่องการงานการเงินนะคะ ก็ขออภัยนะคลิปนี้ในเรื่องเทคนิคอาจจะวุ่นวายเล็กน้อยนะคะ ปรับกล้องใหม่ก็กำลังปรับตัวนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ ถ้าชอบหรือคิดว่าอยากแชร์ให้ใครก็เต็มที่เลยนะ ไลค์แชร์ subscribe ได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีสุข ขอให้ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย